บทที่106ผู้ติดตามสุริยุปราคาร้างหลังจากพูดคุยกันบรรพบุรุษของอามาเทราสึหลายคนก็มองหน้ากันและนิ่งไปครู่หนึ่งพวกเขากัดหัวและคุกเข่าอยู่ใต้สายตาของทุกคนทั้งครอบครัวคุกเข่าลงสละศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในอาณาจักรอันไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว เมื่อมองดูการปรากฏตัวของนายน้อยอามาเทราสุดูเหมือนว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเฉินหยวนไม่มีความคิดใดๆเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดกับบ้านอมตะอามาเทราสึดังนั้นเขาต้องการอะไรกันแน่บรรพบุรุษอามาเทราสึหลายคนเฝ้าดูการจากไปของขีวิงเกียนใบลองกัดฟันและเดินตามหลัง ในเวลาเดียวกันในมุมที่ครอบครัวของช้างสวรรค์อมตะซ่อนตัวนายน้อยของช้างสวรรค์ก็หรี่ตาลงและกระซิบบรรพบุรุษทั้งสี่คนนี้ชื่อเชนยูอันมีรายงานว่าเขาเดินออกจากดินแดนต้องห้ามใต้ทะเลปีศาจอมตะและความแข็งแกร่งของเขาค่อนข้างจะหยั่งรู้ตอนนี้เขากลายเป็นอมตะแล้วแท่นบูชาอมตะที่มีชื่อได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วในร่างกายของเขาแม้ว่านายน้อยจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในทะเลปีศาจนางฟ้าเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันคนคนนี้คงไม่ยอมรับเราหลังจากพูดจบชายชราที่ชื่อปรมาจารย์ที่สี่ก็เยาะเย้ยทันทีและกล่าวว่าจากนั้นจงติดตามพวกเขาและมองหาโอกาสอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่ได้เป็นของหลายร้อยหลายพันปีระดับความโกลาหลที่นี่แม้ว่าเราจะถูกตั้งชื่อตามครอบครัวอมตะไม่กล้าดูหมิ่นถ้าแตะต้องบางพื้นที่ฉันกลัวจะตายโดยไม่รู้วิธีตายดังนั้นแท่นบูชานางฟ้าที่มีชื่ออยู่ในร่างของเขาเรามีโอกาสนายน้อยของเทียนเซียงฟังมันครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงนำกลุ่มผู้อาวุโสจำนวนมากที่อยู่เบื้องหลังเชนอยู่อันแน่นอนว่าไม่ใช่คนเดียวที่มีอารมณ์เช่นนี้แต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ที่มาของเฉินหยวนจริงๆเหตุผลที่พวกเขาตามหลังมาก็คือพวกเขาตกใจกับการคุกเข่าของทั้งครอบครัวของอามาเทราสึบรรพบุรุษที่ทรงพลังกว่าบางคนของตระกูลเซียนสามารถเห็นความแข็งแกร่งของอาณาจักรเชนหยวนซึ่งอยู่ที่ระดับ4สุดขั้วไม่มีสูงกว่า และซีจิเซียนอมองดูอาณาจักรอันไร้ขอบเขตมันเป็นเรื่องธรรมดามากดังนั้นพวกเขาจึงไม่เข้าใจการเคลื่อนไหวนี้ ระหว่างทางเฉินหยวนมองย้อนกลับไปเขาสามารถเห็นพลังอมตะมากมายซ่อนตัวอยู่ทุกมุมแม้ว่าจะไม่มีการผันผวนแต่ก็มีออร่าที่น่าเบื่อปกคลุมอยู่แล้วของแบบนี้ปกปิดไม่ได้จากนั้นเฉินหยวนก็เพิกเฉยท้ายที่สุดเขาเคยสัมผัสฉากนี้มากกว่าหนึ่งครั้งไม่ว่าบุคคลผู้ตื่นตระหนกไปที่ไหนก็มีแมลงเม่าพยายามจับตัวเขาอยู่เสมอ แต่ฉากดังกล่าวก่อตัวเป็นก้อนหิมะและกองกำลังตามถนนก็แผ่ขยายออกไปพวกเขาอยู่ไกลจากทะเลปีศาจนางฟ้าและพวกเขาไม่รู้จักชื่อเฉินหยวนด้วยซ้ำแต่เป็นเพราะตระกูลอมตะที่อยู่ด้านหลังจำนวนมากที่ผีสร้างเทพเจ้าตามมาทีหลังด้วย ไม่มีจุดมุ่งหมายไม่มีทิศทางมีแต่ความอยากรู้และความสนุกสนาน จนกระทั่งขนาดนี้ใหญ่เกินไปเล็กน้อยราวกับว่าทหารหลายพันนายข้ามสะพานไม้กระดานเดียวและหลังจากเข้าสู่อาณาเขตใหม่อีกครั้งออร่าแบบนี้ทำให้เกิดความรู้สึกท่ามกลางกองกำลังอมตะในบริเวณโดยรอบบางคนตื่นตระหนกและพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรบางคนถึงกับคาดเดาว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงหรือไม่และได้รับคำสั่งจากตระกูลอมตะมากมายและกำลังจะรวมอาณาจักรอันไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวในที่สุดหลังจาก2วันเฉินหยวนก็เข้าสู่สภาวะเสี่ยงและไม่มีใครอยู่มีรูปปั้นหินขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้ามันยืนอยู่ระหว่างท้องฟ้ากับโลกลักษณะของมันเย็นชามากที่เกินจริงไปกว่านั้นก็คือดูเหมือนว่ารูปปั้นหินนี้จะมีพลังบางอย่างส่งผลให้โลกรอบข้างมีความกดดันอย่างมาก มังกรขาวตาสีฟ้าหยุดลงการกระทำนี้ทำให้สมาชิกครอบครัวอมตะจำนวนมากที่อยู่ด้านหลังหรี่ตาลง นายน้อยของเทียนเซียงอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวเล็กน้อยและพูดกับปรมาจารย์ที่สี่คนนี้วิ่งมา2วันแล้วและเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรรูปปั้นหินแห่งท้องฟ้าดำรงอยู่ได้นับหมื่นปีมีรายงานว่าเป็นคนแข็งแรงโดยกระดูกมีการบีบบังคับทำลายล้างทุกประเภทและไม่มีอมตะคนใดสามารถอยู่ในนั้นได้เป็นเวลา3ลมหายใจยิ่งระยะทางใกล้เท่าใดการบังคับยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแม้ว่าวิญญาณจะถูกบดขยี้ดูเหมือนว่าเฉินหยวนจะต้องอ้อมเมื่อคำพูดนั้นหายไปบรรพชนทั้งสี่ก็เยาะเย้ยข้าเคยพูดไว้นานแล้วว่าอาณาจักรอันไร้ขอบเขตนั้นโกลาหลมากและตอนนี้มันเป็นเพียงรูปปั้นหินที่ขยับไม่ได้หากเจ้าพบบอสที่คาดเดาไม่ได้คนอื่นทุกคนที่ด้านหลังของมังกรตัวนี้จะตายหลังจากพูดเช่นนี้นายน้อยแห่งท้องฟ้าก็ไม่พูดอีกต่อไปอาณาจักรอมตะ3,000ตระกูลอมตะช้างสวรรค์ของพวกเขาเป็น3อันดับแรกแต่นี่ไม่ได้หมายความว่ามีบ้านอมตะเพียง3,000หลังในอาณาจักรอนันต์การดำรงอยู่ที่ไม่สามารถหยั่งรู้ได้บางอย่างเช่นประตูสังหารก็เพียงพอแล้วเบื้องหลังพลังอันน่าสะพรึงกลัวคือซูเปอร์บอสราชาปีศาจอมตะ แต่ถึงกระนั้นโรงฆ่าสัตว์ก็ไม่สามารถเรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดเพราะมีภูมิหลังที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นกระจายอยู่ในอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดและมีการสนับสนุนที่คล้ายกับราชาผู้ชั่วร้ายผู้เป็นอมตะอยู่เบื้องหลัง โดยทั่วไปแล้วดินแดนที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นกว้างใหญ่และไร้ขอบเขตมีเพียงสองคำเท่านั้นที่วิ่งผ่านความโกลาหลในขณะนี้เชนยูอันหยุดอยู่หน้ารูปปั้นหินของเฟงเทียนหลายคนเห็นฉากนี้คิดว่าเฉินหยวนกำลังจะเบี่ยงทางอ้อมแต่ไม่นานสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ปรากฏขึ้นจู่ๆเฉินหยวนก็ก้าวขึ้นไปในอากาศและตรงไปที่รูปปั้นเทพฉากที่ทำให้นายน้อยแห่งท้องฟ้าตกตะลึงและบรรพบุรุษทั้งสี่ก็หรี่ตาลงทำให้หัวใจของตระกูลอมตะจำนวนมากคำรามเล็กน้อยชายผู้นี้กำลังจะตายหรือการบีบบังคับแบบนั้นสามารถบดขยี้กระดูกของอมตะได้ทั้งหมดเมื่อความตื่นตระหนกดังขึ้นผู้คนจำนวนมากเดินออกจากตำแหน่งที่ซ่อนอยู่โดยตรงและดูตกตะลึง แต่สำหรับเชนยูอันในตอนนี้เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะได้พบกับผู้ติดตามของพระเจ้าที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทิ้งร้างที่นี่จริงๆรูปปั้นหินขนาดใหญ่นี้เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดชื่ออีวิลอิมมอร์ทัลเขาเดินไปจากที่ไกลแสนไกลพยายามที่จะกลายเป็นเมืองหลุมฝังศพของเทพรกร้างแต่เนื่องจากมันถูกปนเปื้อนด้วยพลังคำสาปของราชามารอมตะมันจึงบังเอิญไปบนถนนแล้วก็ตกลงมา ความปรารถนาสุดท้ายของห่วงเทียนซูคือการปลดปล่อยผู้ติดตามชื่ออีคลิปเดิมทีเชนยูอันไม่ได้สนใจมันมากนักท้ายที่สุดไม่มีใครรู้ว่าอีคลิปตกลงไปที่ไหนหลังจากเดินมาไกลขนาดนี้ฉันก็มาถึงดินแดนที่ไม่มีที่สิ้นสุดความจงรักภักดีของคุณห่วงก๊อตยังไม่ลืมเฉินหยวนกระซิบเบาๆเข้าสู่หมวดของการบังคับที่น่ากลัวและตรงไปที่เทพสุริยุปราคา ในชั่วขณะหนึ่งเฉินหยวนรู้สึกว่าภูเขาจำนวนนับไม่ถ้วนถูกกดทับบนไหล่ของเขาราวกับว่าเขากำลังจะทุบร่างของเขาให้เป็นผงการระเบิดของพลังมหาศาลนี้มาจากรูปปั้นหินที่ตายต่อหน้ากระดูกที่ถูกบีบบังคับเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเล็กน้อยและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะคาดเดาว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใดในช่วงชีวิตของเขา ด้วยอารมณ์มากมายในหัวใจเฉินหยวนรู้สึกประหลาดใจมากจากนั้นร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อยจากนั้นความกดดันทั้งหมดก็หายไปและเขาก็จากไปอย่างสงบ ฉากดังกล่าวในสายตาของผู้เป็นอมตะที่อยู่เบื้องหลังได้กลายเป็นพายุที่อธิบายไม่ได้กลิ้งเข้ามาในจิตใจจู่ๆนายน้อยแห่งท้องฟ้าก็เปลี่ยนโฉมหน้าของเขาทันทีและแววตาที่น่าสยดสยองก็ปกคลุมเขาเขาเห็นเชนยูอันอย่างชัดเจนโดยไม่สนใจการบังคับที่น่ากลัวเช่นนี้เป็นไปได้ยังไงเนี่ยบรรพบุรุษคนที่สี่กล่าวด้วยความหวาดกลัวการรับรู้ภายในของเขาเกี่ยวกับเชนยูอันมีความเฟื่องฟูและแตกต่างอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนบทที่107ผู้นำของโมลูโอที่ควบคุมถูกแก๊ง ขั้นตอนที่4ของร่างอสูรที่โกลาหลวุ่นวายนั้นสูงกว่าขั้นที่7ของร่างกายอมตะตอนนี้ร่างกายของเชนยูอันแข็งแกร่งเพียงใดตัวเขาเองก็พูดอะไรไม่ได้ประกอบกับแท่นบูชานางฟ้าที่แผดเผาในร่างของเขาเขาเป็นสุดยอดแฟรี่เพียงคนเดียวในโลกแท่นบูชาไม่เพียงแต่แข็งแต่ยังแสดงถึงความแข็งแกร่งอีกด้วย เฉินหยวนขมวดคิ้วได้อย่างไรแม้ว่าการบังคับรูปปั้นหินหลังความตายจะรุนแรงเขาเดินอย่างไม่เร่งรีบและการบีบบังคับไม่รู้จบรอบๆตัวเขาแตกเป็นเสี่ยงแต่การสัมผัสกับแขนเสื้อของเชนหยวนก็ขาดหายไปจนในที่สุดเขาก็มาถึงรูปปั้นเทพเจ้าหินการบีบบังคับอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้ทำให้เฉินหยวนแล้วร่องรอยของการทำลายล้างปรากฏขึ้นรอบๆแต่การทำลายล้างของความผันผวนนี้แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะสัมผัสเชนหยวนแม้แต่น้อย ภายใต้การจ้องมองของฝูงชนในสายตาที่หม่นหมองของผู้คนจำนวนมากในตระกูลอมตะเฉินหยวนยืนอยู่หน้ารูปปั้นหินมือใหญ่ของเขาถูกยกขึ้นเบาๆและวางบนไหล่ของรูปปั้นหิน ฉากดังกล่าวทำให้เกิดพายุที่อธิบายไม่ได้อีกครั้งและทุกคนในตระกูลแฟรี่ก็ถอยกลับไม่ได้ใบหน้าของพวกเขาดูหวาดกลัวและเลยศักดิ์ศรีทั้งหมดก็แค่กลับไปสำรวจรูปปั้นหินจริงๆเหรอการบีบบังคับอันน่าสยดสยองของการกระแทกกลับก็เพียงพอที่จะโค่นล้มอมตะทั้งหมดที่มีอยู่และถึงกับทำลายล้างพื้นที่ชั่วขณะหนึ่งทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ของรูปปั้นหินปะทุขึ้น แต่หลังจากหายใจด้วยความสยดสยองไม่กี่อึดใจฉากอันน่าสยดสยองนั้นก็ไม่ปรากฏขึ้นเฉินหยวนวางมือบนไหล่ของรูปปั้นหินโดยไม่คาดคิดว่าไม่มีคลื่น ในสายตาของเฉินหยวนเขาสัมผัสได้ถึงเจตจำนงที่ไม่ยอมอ่อนข้อและความหลงใหลอย่างลึกซึ้งต่อเทพเจ้ารกร้างจากเทพเจ้ารูปปั้นหิน ทิศทางที่เขามองไปคือแดนต้องห้ามแห่งสวรรค์ป่าเขาสามารถกลายเป็นเมืองสุสานในดินแดนต้องห้ามแห่งสวรรค์ป่าได้เขาสามารถทุบคำสาปด้วยความโกรธของเขาและบดขยี้ทุกเผ่าที่กล้าก้าวเข้าสู่ดินแดนต้องห้าม แต่ในท้ายที่สุดคำสาปของเขาก็ระเบิดขึ้นบนท้องถนนและในที่สุดก็มาอยู่ที่นี่ หลังจากครุ่นคิดอยู่นานมือใหญ่ของเชนยูอันก็ค่อยๆหมุนไปรอบๆคลื่นของ และปีศาจที่วุ่นวายและขับช้างมังกร3 ล้านตัวด้วยพลังมหาศาลคลื่นซัดลงไปด้านล่างและรูปปั้นหินเริ่มแตกเป็นเสียงๆและรอยแตกกระจายออกจากไหล่ของเขาความเร็วครอบคลุมทั้งร่างกาย ในที่สุดบูมเสียงดังรูปปั้นหินทรุดตัวลงและความกดดันอันน่าสยดสยองสูญเสียภาชนะปกคลุมท้องฟ้าในทันทีกวาดผู้ชมภาพที่น่าสยดสยองแบบนี้ที่เห็นในสายตาของทุกคนในตระกูลแฟรี่สร้างความตกใจและหวาดกลัวอย่างมากเมื่อเสียงกรีดร้องหมุนไปฉากนั้นก็โกลาหลและบางคนก็เริ่มหลบหนี แต่สิ่งที่แปลกก็คือการกวาดล้างแบบบีบบังคับนี้ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายใดๆราวกับลมพัดผ่านร่างของทุกคนแล้วก็หายไป นายน้อยเทียนเซียงอและบรรพชนสี่ยืนงุนงงยังคงมองไปยังทิศทางของเฉินหยวนในสายตาของพวกเขารูปปั้นหินได้ทรุดตัวลงเป็นผงและเสียชีวิตในสายลมที่รุนแรงแต่มีภาพหลอนปรากฏบนที่เกิดเหตุที่ตั้งของรูปปั้นหินเขาคุกเข่าตรงไปที่เฉินหยวนเคาะ3 ครั้งอย่างเงียบๆและในที่สุดก็กลายเป็นฝุ่นและสลายไปพร้อมกัน อารมณ์ที่น่าเบื่อและไม่น่าเชื่อปกคลุมใบหน้าของพวกเขาและพัดผ่านจิตใจของพวกเขาถ้าไม่น่าแปลกใจที่ภาพหลอนที่บิดเบี้ยวควรเป็นรูปปั้นหินใช่ไหมแต่ทำไมเขาถึงเคาะเชนอยู่อันพึ่มทันใดนั้นคลื่นของความผันผวนก็ปรากฏขึ้นจากด้านหลังของมังกรขาวตาสีฟ้าห่วงเทียนเจียงมองขึ้นไปและทันใดนั้นก็รู้สึกว่ามีพลังมหาศาลที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งในร่างกายของเขาซึ่งวิ่งอยู่ครู่หนึ่งทำให้อาณาจักรของเขาผันผวนทันทีและทะยานฉากเดียวกันก็ปรากฏขึ้นบนร่างกายของห่วงไทอันยีด้านซ้ายและขวาออร่ายังคงเพิ่มขึ้นทำให้ระลอกคลื่นรอบๆม้วนตัวครั้งหนึ่งทำลายกำแพงนางฟ้าและเดินตรงไปที่เสาทั้งสี่พร้อมกันก็ไม่ทำให้เกิดอะไรภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นบูมบูมบูมห่วงเทียนจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นอาณาจักรระดับ5ระดับอมตะสี่ขั้วทันทีและห่วงเทียนยีซ้ายและขวาจะทะลวงผ่านไปยังอาณาจักรระดับ6ระดับอมตะสี่ขั้วนี่คือแหล่งพลังบริสุทธิ์ระดับที่สะท้อนออกมาหลังจากสืบทอดภูมิหลังของเทพแห่งป่า 30% เมื่อเฉินหยวนมองย้อนกลับไปรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาคลื่นพลังนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งค่อนข้างน่าพอใจควบคู่ไปกับเทพเจ้าโบราณในพื้นที่ระบบในไม่ช้าเขาก็จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น6ดาวเป็นการปรับปรุงโดยรวม เมื่อมังกรขาวตาสีฟ้างูเข้ามาเฉินหยวนก็ลงไปบนหลังมังกรและขับต่อไปที่ประตูเรือนจำ สมาชิกทุกคนในครอบครัวอมตะที่อยู่ด้านหลังต่างตกตะลึงและสูญเสียนายน้อยแห่งท้องฟ้าตัวสั่นและพูดว่าสี่บรรพบุรุษเรายังติดตามอยู่หรือเปล่าใบหน้าของบรรพบุรุษทั้งสี่นั้นซีดเล็กน้อยใบหน้าของเชนยูอันไม่ใช่ยอดภูเขาน้ำแข็งหรือทั้งหมดเขาไม่รู้ว่าควรจะทำต่อไปหรือไม่ และเมื่อมังกรขาวตาสีฟ้าจากไปในหลายพื้นที่ของอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดกองกำลังที่มีชื่อเสียงพอๆกับประตูเรือนจำก็ตกตะลึงอย่างอธิบายไม่ถูก เนื่องจากการล่มสลายของรูปปั้นหินปิดผนึกสวรรค์นั้นรับรู้ได้จากการมีอยู่ของกองกำลังจำนวนมากในการรับรู้ของพวกเขาอีคลิปเคยเป็นสาวกของพระเจ้ารกร้างและมาจากที่ห่างไกลมากความแข็งแกร่งนั้นอยู่ไกลเกินความสามารถของพวกเขาจินตนาการดังนั้นแม้ว่าการบีบบังคับที่เกิดขึ้นหลังความตายพวกเขาก็สามารถรับมันได้แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำลายรูปปั้นหินความหมกมุ่นที่เลวร้ายนั้นจะทำให้คุณหมดอารมณ์ถ้าคุณสัมผัสมัน มีชายร่างใหญ่คนหนึ่งอยู่และเขาก็ลองด้วยตัวเองเขาต้องการสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการทำลายรูปปั้นหินแต่สุดท้ายเขาก็ถูกเขย่าจนตาย แต่ตอนนี้รูปปั้นหินนี้แตกแล้วจริงๆซึ่งหมายความว่าภายในอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดอาจมีตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้เมื่อผู้มีอำนาจสูงสุดในทุ่งเหล่านี้ตกตะลึงความเงียบภายในประตูคุกนั้นหายากและเงียบมากราวกับว่ามันกลายเป็นประตูที่ตายแล้วไร้ชีวิตเลย แข็งแกร่งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทุกคนก้มหน้าลงและหน้าซีดมากไม่มีใครกล้าออกไปและไม่มีใครกล้าเข้ามา ในห้องใต้หลังคาด้านนอกประตูภูเขามีร่างสองร่างนั่งเผชิญหน้ากันร่างหนึ่งคือหัวหน้านิกายถูกแก๊งและอีกร่างหนึ่งเป็นเจ้าแห่งอิทธิพลในอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งแข็งแกร่งกว่าประตูสังหาร ชื่อว่าหมูราเสกคนนั้นคือหัวหน้าของหมูรา มีรายงานว่าตัวตนและที่มาของผู้นำของโมลูโอนั้นเป็นอาชีพเสริมของนักปราชญ์ในโลกศักดิ์สิทธิ์ปีศาจอมตะที่อยู่ห่างออกไป100 ปี เขามาครั้งนี้ราวกับว่าเป็นชายหนุ่มที่ปรากฏตัวในอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีใครรู้ว่าทำไมและไม่มีใครกล้าเดาเพราะมีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังและหลังภูเขาหนักเป็นภูเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุดและพื้นหลังเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ในห้องใต้หลังคาหัวหน้าของโมลูโอรินชาให้ถูกแก๊งใบหน้าของเขาที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากเต็มไปด้วยรอยยิ้มจางๆ โปรดกระซิบผิวของถูกแก๊งไม่ค่อยดีนักและมือของเขาที่ถือถ้วยน้ำชาก็สั่นเล็กน้อย คุณถูกกักบริเวณในบ้านมาหลายวันคุณจะทำอย่างไรหัวหน้าของโมลูโอดื่มชาอีกครั้งและตอบอย่างใจเย็นหัวหน้าของหัวหน้าได้รับคำสั่งจากเบื้องบนเมื่อได้ยินว่านางฟ้าปีศาจมาที่นี่หัวหน้าของหัวหน้าก็กังวลมากจึงมาหาพี่ชายตู่เพื่อระงับความตกใจท้ายที่สุดแล้วไม่ว่านักบุญบุตรต้องการจะทำอะไรพวกเราที่เป็นลูกน้องก็ต้องเขาก่อนการมาถึงของผู้แข็งแกร่งในอาณาจักรเซียนหรือก่อนการมาถึงของนักบุญบุตรพี่ตู่มีอย่าละสายตาจากหัวหน้าเลยจะดีกว่านอกจากนี้โปรดขจัดความคิดของบราเดอร์ทูในการติดต่อกับราชาผู้ชั่วร้ายด้วยไม่เช่นนั้นคุณจะหัวเสียคำพูดที่สงบของหัวหน้าโมลูโอทำให้หัวใจของถูกแก๊งเต็มไปด้วยความหนาวเย็นและใบหน้าของเขาก็ขาวราวกับหิมะตอนที่108ในขณะที่กษัตริย์ของฉันข้ามพรมแดนหากมีการรบกวนอย่าตำหนินายพลผู้นี้สำหรับการสังหารเมือง พระอาทิตย์ยังเหมือนเดิมมีลมและเมฆภายใต้ท้องฟ้าแจ่มใสร่างสองร่างกำลังเดินอยู่บนท้องฟ้าพวกเขารีบรุดไปยังที่ซึ่งรูปปั้นหินถล่มลงมาออร่าที่เปล่งออกมาจากร่างกายทั้งหมดนั้นค่อนข้างแรงและมีแสงดาวพุ่งออกมา ชายคนหนึ่งพูดคำที่ลึกซึ้งโดยตรงคราวนี้เจ้าปราสาทขอให้ฉันและทั้งสองตรวจสอบสาเหตุของการพังทลายของรูปปั้นหินฉันไม่รู้ว่าจู่ๆนิกายโมลูโอก็ย้ายออกไปและมีไม่มีรอยเลยไม่เป็นไรหรอกมั้งหลังจากพูดจบชายอีกคนหนึ่งก็ถอนหายใจเล็กน้อยคำสั่งของเจ้าของปราสาทไม่สามารถหักล้างได้เบื้องหลังนิกายปีศาจคืออาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อสูรอมตะและด้านหลังวิหารโบราณของเราคือพระราชวังสวรรค์อาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ผ่านไปหลายปีแล้วสาเหตุของความวุ่นวายคือสิ่งนี้มาทำสิ่งที่ควรทำกันดีกว่าบางทีรูปปั้นหินอาจถล่มลงมานั่นคือเมื่อโลกที่ไม่มีที่สิ้นสุดเริ่มเปลี่ยนรูปแบบไม่มีที่ว่างให้ละเลยหลังจากพูดจบทั้งสองก็ระเบิดความเร็วอีกครั้งและพวกเขายังคงเข้าใกล้ตำแหน่งของรูปปั้นหินโดยใช้วิธีการอมตะทันใดนั้นพวกเขาเห็นผู้คนจำนวนมากจากตระกูลอมตะหนีออกจากตำแหน่งของรูปปั้นหินที่อยู่ข้างหน้าใบหน้าของพวกเขาซีดมาก ทั้งสองมองหน้ากันแล้วร่างของพวกมันก็กระพือปีกและร่อนลงต่อหน้าพวกเขา ฉากเดียวกันนี้ถูกจัดแสดงในพื้นที่สำคัญสำคัญทั้งหมดของอาณาจักรอนันต์มีการแต่งกายแปลกๆมากมายที่เข้ามาใกล้รูปปั้นหินทีละคนแต่พวกเขาทั้งหมดเห็นคนอมตะจำนวนมากหนีจากรูปปั้นหิน เพียงแค่ถามพวกเขาถึงเหตุผลของการล่มสลายของรูปปั้นหินในตอนนี้เฉินหยวนได้ออกจากตำแหน่งของรูปปั้นหินแล้วและยังคงขี่มังกรขาวไปที่ประตูคุกต่อไป จะใช้เวลามากกว่า10วันในการลงไปที่ความเร็วนี้แต่ถึงแม้จะรู้สึกเช่นนั้นประตูโรงฆ่าสัตว์ก็ยังไม่ขยับ ด้วยเหตุนี้เฉินหยวนจึงค่อนข้างประหลาดใจในฐานะโรงไฟฟ้าอมตะในอาณาจักรฮานิวนถูกแก๊งไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวเขาและไม่มีเหตุผลที่จะลบเขาแต่เขาไม่ได้เคลื่อนไหว ขณะที่เฉินหยวนกำลังครุ่นคิดนายน้อยอามาเทราสุที่อยู่ข้างๆก็สั่นสะท้านทันทีและกล่าวว่าพี่ใหญ่เมืองแห่งความโกลาหลคือเมืองฮันเยเวที่อยู่ตรงหน้าฉันและเต็มไปด้วยผู้คนที่โหดเหี้ยมในดินแดนที่ไม่มีที่สิ้นสุดมันคือเกือบอะไรสักอย่างแบบที่ทำได้หรือเราจะอ้อมไปดีไหมหลังจากพูดจบเฉินหยวนก็หรี่ตาลงและตอบว่าข้างหน้าฉันเฉินหยวนมีเพียงถนนซันชายคุณเห็นฉันเดินผ่านเส้นทางแคบๆเมื่อใดนายน้อยเถียนซาวรีบพูดว่าโคมูนซิตี้แตกต่างจากสถานที่ของรูปปั้นหินเป็นสถานที่รวบรวมปีศาจและมอนสเตอร์ที่น่ากลัวนับไม่ถ้วนการสังหารมังกรเป็นเรื่องเล็กน้อยและการโจรกรรมมักเกิดขึ้นน้องชายคนเล็กฉันไม่ได้สงสัยในความแข็งแกร่งของคุณแต่เมืองนี้วุ่นวายเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเข้าสู่อาณาจักรแห่งกลุ่มใหญ่ของทุกฝ่ายอมตะ3,000 คนเป็นเพียงเครื่องเคียงหลังจากฟังเชนยูอันกอดไม่ได้ที่จะคร่ำครวญแล้วถามว่าอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ไม่ใช่ว่าครอบครัวอมตะที่มีชื่อของคุณครอบงำกษัตริย์หรือไม่นอกจากประตูสังหารแล้วยังมีคนอื่นอยู่เหนือคุณอีกต้องมีนี่คืออาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดมีพื้นที่กว้างใหญ่นอกจากบ้านอมตะ3,000แล้วยังมีป้อมปราการโบราณสถาบันมังกรทิเบตศาลาห่วงจีนิกายปีศาจและประตูคุกดึงนิ้วเพื่อนับกำลังเหล่านี้กองกำลังหลักทั้ง5กองล้วนมีเบื้องหลังที่แข็งแกร่งมากเบื้องหลังประตูโรงฆ่าสัตว์คือราชาผู้ชั่วร้ายที่เป็นอมตะสิ่งนี้รู้มานานแล้วแต่ฉันไม่รู้ว่ากองกำลังอื่นอยู่เบื้องหลังอย่างไรแม้ว่าตระกูลอมาเตราซือของเราจะมีชื่อเสียงตันไม่เคยกล้าที่จะมีส่วนร่วมในพื้นที่เหล่านี้หลังจากพูดจบเชนยูอันค่อนข้างเข้าใจว่าทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงวุ่นวายเดิมทีเขาคิดว่าประตูโรงฆ่าสัตว์เป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในสถานที่นี้อยู่แล้วแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะปะปนกับภูมิหลังที่ซับซ้อนมากมายขนาดนี้ แต่สิ่งนี้น่าประหลาดใจจริงใจจริงที่เบื้องหลังประตูสังหารคือราชาปีศาจอมตะแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่สามารถกินอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการมีอยู่ของกองกำลังเหล่านั้นเกือบจะเหมือนกับราชาปีศาจอมตะ น่าสนใจดินแดนอมตะไต่ซูเป็นการรวมตัวกันของชายร่างใหญ่แต่สถานที่นี้ยังไม่เข้าตาวิเศษของพวกเขาเฉินหยวนพึมพำและมังกรขาวตาสีฟ้าก็ค่อยๆมาถึงเมืองสีดำขนาดใหญ่ เมืองนี้ทอดยาวออกไปหลายพันไมล์ราวกับภาพตัดขวางของท้องฟ้าเทียบได้กับเมืองนางฟ้าทั้ง10แห่งและทั้งร่างก็ปล่อยคลื่นวิญญาณชั่วร้ายออกมาราวกับว่าภายในนั้นมีงูหัวดินจำนวนนับไม่ถ้วน พี่ใหญ่ที่นี่คือเมืองโคมูลคุณชายอามาเทราสุตกใจอย่างยิ่งย่อคอของเขาและรีบเดินไปที่ใจกลางของมังกรขาวตาสีฟ้าเกรงว่าเขาจะจินตนาการถึงเจ้านายบางคนและดึงตัวออกไปโดยตรง เฉินหยวนเห็นฉากนี้มุมตาของเขากระตุกเล็กน้อยอย่างช่วยไม่ได้เมื่อพิจารณาจากฉากปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เป็นส่วนผสมของปลาและมังกรจริงๆภายใต้เทคนิคการมองเห็นด้วยตาวิเศษของเขาเขาเห็นตัวละครที่ทรงพลังกว่ามากมาย อย่างไรก็ตามเท่าที่เกี่ยวข้องกับเชนยูอันเขาไม่เคยถูกบังคับให้ประนีประนอมเพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่งแม้ว่าจะเป็นเพียงทางอ้อมแต่ก็ไม่มีอยู่จริง บินไปเลยเฉินหยวนพูดเบาๆมาที่หัวของมังกรขาวตาสีฟ้าจับมือเขาและยืนนิ่งมองลงไปที่เมืองจันเย็น วิญญาณชั่วร้ายอึดอัดอยู่ตลอดเวลาและมันเกือบจะพัฒนาเป็นหมอกสีดำในขณะนี้มีเสียงกรีดร้องอย่างไม่สงบจากเบื้องล่างและมีสนามรบขนาดใหญ่มากหลายแห่งและเสียงก็เต็มไปด้วยเสียง กระทันหันบูมแสงสีดำกวาดออกไปมันทำลายพื้นที่ทำลายคลื่นเสียงและเอาหัวมังกรขาวตรงไปคำรามเสียงคำรามของมังกรทำให้คำรามรุนแรงตะลึงงันคำรามและเสียงคำรามของมังกรพระอาทิตย์เต็มไปด้วยเปลวเพลิงและแสงสีดำถูกน้ำท่วมในชั่วพริบตาแล้วมันก็กลิ้งลงมาทำให้มุมเมืองจันเย็นและไฟก็กระเด็นตรงจุดเสียงของความตื่นตระหนกและความกลัวดังขึ้นและแผ่นดินเป็นสีดำและฐานเสียงคำรามจากมังกรขาวตาสีฟ้าพลิกหมอกของโคมูนซิตี้ทำให้เสียงกระสับกระส่ายบนท้องฟ้าแตกกระจายและทำให้ผู้คนจำนวนมากแข็งแกร่งในนั้นและแก้วหูก็สั่นสะท้านมังกรมังกรกำลังมาเหนือเมืองพระจันทร์เย็นทำไมมังกรตัวนี้ถึงหล่อจังหลังจากถูกมังกรหยินจมน้ำอยู่พักหนึ่งผู้คนส่วนใหญ่ในเมืองพระจันทร์เย็นก็เงยหน้าขึ้นและเห็นเงาของมังกรที่ปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ปีกมังกรที่เกินจริงและตาก็พุ่งออกมาตรงจุดนั้น ทันใดนั้นร่างหลายร่างก็ลอยขึ้นไปในอากาศสั่นสะเทือนด้วยพลังอมตะที่ผันผวนอย่างน่ากลัวและเสียงหัวเราะก็กระจายไปทั่วโลกลูกชายของตระกูลแฟรี่มาจากไหนบรรพบุรุษของคุณไม่ได้บอกคุณเมืองฮันเยเวคว้าท้องฟ้าและอากาศมาหรือเปล่าเสียงหัวเราะดังขึ้นและวิญญาณชั่วร้ายที่ผันผวนรุนแรงเข้าหาเฉินหยวนบนหัวของมังกรขาวแต่เฉินหยวนเพียงเหลือบมองเขาและเพิกเฉยต่อเขา ข้างหลังเขาทุ่งดาบปะทุแสงเย็นว่าพัดผ่านพายุเฮอริเคนที่พัดผ่านท้องฟ้าและดาบเล่มหนึ่งพุ่งทะลุท้องฟ้าทุบคลื่นวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดทลายลมปราณนางฟ้าสี่ขั้วและกระทั่งด้วยพลังที่ดีร่างกายเขาแยกชายตรงจุดในแนวทแยงครึ่งพึ่มดาบดังขึ้นและเลือดก็แกว่งไปมาอีกสองร่างหยุดกระทันหันและเสียงหัวเราะก็หยุดกระทันหันมีความหนาวเย็นอย่างฉับพลันที่ห่อหุ้มหัวใจของฉันห่วงเทียนเหลือบมองอย่างเย็นชาไปยังเมืองพระจันทร์ที่เย็นเยือกด้านล่างและคำพูดที่เย็นชาก็ออกมาราชาของฉันกำลังข้ามพรมแดนและมีผู้รบกวนน้อยที่สุดซิ่วโทษนายพล สังหารเมืองตอนที่109ปีศาจผู้พิทักษ์ที่ต้องการสังหารเมือง ดังกึกก้องไปทั่วโลกดังก้องอยู่บนท้องฟ้าเหนือเมืองพระจันทร์อันเยือกเย็นส่วนใหญ่ปะทะกับเลือดของมนุษย์อมตะผู้แข็งแกร่งมีสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นโหมกระหน่ำนายน้อยอามาเทราสุที่อยู่บนหลังมังกรขาวตาสีฟ้าอดไม่ได้ที่จะกลืนอย่างหนักขดตัวอยู่บนกรอกเกล็ดด้วยความกลัวตัวสั่นเล็กน้อยคดเคี้ยวเหนือเมืองพระจันทร์เย็นนี้รู้สึกเคว้งคว้างอยู่เสมอเย็นเขามองไปที่เชลูโอลีข้างๆเขาและเชลูโอลีก็กระพริบตาเขาในขณะนี้แววตาของเขาดูหมิ่นเหยียดหยามและในขณะนี้หลังจากที่ห่วงเทียนกระจายคำพูดเมืองหันยูส่วนใหญ่ก็เงียบไปครู่หนึ่งแต่ความเงียบนี้ไม่เกิน3ลมหายใจและทันใดนั้นก็ระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่นดูสิเขาบอกว่าเขาต้องการสังหารเมืองฮ่าฮ่าฮ่าเมืองจันเย็นที่ยืนยงมานับพันปีมันขึ้นอยู่กับอะไรคว้าท้องฟ้าพื้นดินและอากาศฉันขโมยมันไปทั้งหมดเสียงหัวเราะที่น่าตกใจแพร่กระจายและทันใดนั้นจากทุกทิศทุกทางร่างที่ทรงพลังนับไม่ถ้วนก็จู่โจมจากทุกทิศทุกทางและยังมีผู้นำงูในท้องถิ่นจำนวนมากที่ออกมาด้วยตัวเองดูเหมือนว่าชายที่แข็งแกร่งที่เพิ่งฆ่าห่วงเทียนด้วยดาบไม่มีผลยับยั้งเลยสำหรับพวกเขาแต่ในสายตาของพวกเขาพวกเขาไม่รู้ว่าชายที่เพิ่งตายไปเป็นใคร ในเมืองหันยูผู้คนที่ผสมกับลมและน้ำอย่างแท้จริงสามารถรับรู้ได้โดยไม่มีข้อยกเว้นสามารถเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงได้ด้วยคำสั่งเดียวและโคมูนซิตี้ก็เป็นเมืองสีดำที่โดดเด่นมากมีอัตลักษณ์ปะปนอยู่กี่ตัวตนไม่มีใครนับได้ในสายตาของพวกเขาสิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญเพราะพวกเขาเป็นหนึ่งในนั้น เลือดเกิดขึ้นทุกวันเพื่อต่อสู้เพื่อดินแดนในเมืองหันยูมักมีการโต้เถียงกันระหว่างกองกำลังงูในท้องถิ่นเลือดและความรุนแรงเป็นเรื่องธรรมดาที่นี่ คนนอกที่ต้องการกำจัดฮันยูซิตี้แม้แต่น้อยพวกเขาต้องชั่งน้ำหนักกระดูกของตัวเองให้เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะแบ่งดังนั้นการปรากฏตัวของมังกรขาวตาสีฟ้าจึงกลายเป็นเป้าหมายของพวกเขาในการฉกฉวย แม้จะเกินจริงไปแล้วก็ตามนี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ยืนหยัดในเมืองฮันยูร่างนับไม่ถ้วนถูกฆ่าตายจากทุกทิศทุกทางมังกรขาวตาสีฟ้าหายใจไม่ออกด้วยความโกรธด้วยเสียงคำรามของลมหายใจของมังกรเขาได้ท่วมท้นของอมตะจำนวนมากในจุดนั้นตอนนี้เขาเป็นมังกรที่มีวิวัฒนาการมากที่สุดและเขาก็ไม่ใช่อมตะธรรมดาเลยคู่ต่อสู้ของเขา และอาณาเขตดาบของห่วงเทียนเจียงก็โพล่งออกมาและมันถูกเปิดออกอย่างสมบูรณ์ห่วงไทอันยียืนอยู่ข้างเชลูโอลีทางซ้ายและขวาและแม้ว่าผู้คนจำนวนมากจากโคมูนซิตี้ถูกฆ่าตายพวกเขาก็ถูกสังหารเช่นกัน แต่ถึงกระนั้นการแกว่งของเลือดก็ยังไม่หยุดคนเหล่านี้จากการฆ่าโดยเจตนาแต่รุนแรงขึ้นปลุกหัวงูหลายตัวที่อยู่ด้านล่างและพวกเขากระตือรือร้นที่จะพยายาม มีร่างเก่าที่ห่อหุ้มวิญญาณชั่วร้ายไร้ขอบเขตอยู่ตรงจุดนั้นก้าวเข้ามาในห้องเวทมนต์ของนางฟ้าก็โบกมือและเปลี่ยนไปและปรากฏตรงหน้าเฉินหยวนเมื่อเห็นร่างนี้ปรากฏขึ้นก็เกิดความปั่นป่วนทันทีภายใต้เมืองหันยูและผู้นำของงูหลายเหลี่ยมเพชรพลอยก็หรี่ตาลงโดยตรง หัวหน้าสีดำเคลื่อนไหวมังกรตัวนี้ไม่รับประกันใครจะแข่งกันละไม่เป็นไรเนื้อมังกรเป็นของทุกคนตะโกนดังๆดูเหมือนว่าเจ้าแห่งความมืดผู้นี้มีชื่อเสียงมากในเมืองฮันเยเว ในขณะนี้เขาได้ยืนอยู่ตรงหน้าเฉินหยวนในอากาศ เพื่อนตัวน้อยในวัยหนุ่มเขามีอารมณ์ที่จะถูกเนรเทศอยู่แล้วเป็นการอำลาคนอย่างฉันคุณปล่อยให้มังกรตัวนี้อยู่ภายใต้คำสั่งของคุณล้าสมัยได้ไหมเขาพูดพร้อมกับยิ้มอ่อนๆเผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มเปี่ยมมันเป็นใบหน้าที่มีรอยแผลเป็น ดวงตาที่เปื้อนโคลนของเขาพุ่งผ่านเชนยูอันและเห็นเชลูโอลีอยู่ข้างหลังเขาทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านทันทีในตาของเขาวาวโรจน์อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนและคำพูดของเขาก็สั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้นวิญญาณแห่งแฟรี่ฟีนิกซ์ฉันขโมยโอกาสมานับไม่ถ้วนในชีวิตนี้และฉันไม่เคยเจอใครเลยออร่าของนางฟ้าฟีนิกซ์ผู้คนคำพูดนั้นหายไปและผู้คนมากมายในเมืองโคมูลก็ได้ยินพวกเขาทันทีพวกเขามองหน้ากันและดวงตาทั้งสองก็เผยให้เห็นถึงความโลภอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนบูมบูมบูมร่างสูงอายุหลายคนที่รอคอยมานานได้พุ่งออกไปเจาะทะลุทุกระยะทางในชั่วพริบตาและลงมายังทุกทิศทุกทางของมังกรขาวตาสีฟ้าพวกเขาทั้งหมดจ้องมองที่เชนลูโอลีและตกใจทันทีมีนกฟีนิกซ์ที่ถูกเปิดเผยจริงๆมันอาจจะยากสำหรับคนธรรมดาที่จะจำมันได้แต่พวกเขาเคยอยู่ในเมืองโคมูลพวกเขาได้ปล้นพวกเขามาหลายพันปีแล้วพวกเขาอ่านสมบัตินับไม่ถ้วนและพวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับนางฟ้าฟีนิกซ์ชั้นนำของโลกโดยธรรมชาติมันเป็นวิญญาณของนางฟ้าฟีนิกซ์จริงๆชายชราสวมชุดคลุมสีดำด้วยความโลภมากในสายตาของเขาเอื้อมมือออกไปหาเชนลูโอลีในที่เกิดเหตุ ความมืดที่อยู่ข้างหน้าของเฉินหยวนก็พ่นลมหายใจออกมาและเขาก็ก้าวขึ้นไปในอากาศด้วยแต่เห็นได้ชัดว่าเขาเพิกเฉยต่อเฉินหยวนในขณะนี้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยหมอกควันร่างของเขายังไม่ขยับสองก้าวและอีกก้าวหนึ่งมีความไร้ขอบเขตมือใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ที่ข้อเท้าของเขาแล้ว ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็หยุดกระทันหันอยากตายเหรอไฮซูโอหันกลับมามองอย่างโกรธเคืองและเห็นดวงตาของเชนยูอันส่องประกายอย่างเงียบๆและสังหารและคลื่นนรกที่ซัดเข้าหาเขา ทันใดนั้นเกิดความหนาวเย็นที่กวาดล้างจิตใจทั้งหมดของเขาโดยตรงและเขาอยู่ภายใต้แรงกดดันของสวรรค์ทั้งเจ็ดในสี่อาณาจักรสุดโต่งและถูกพายุโหมกระหน่ำอย่างไม่หยุดยั้งบูมจูลี่คาดไม่ถึงทำให้ข้อเท้าของเขาแตกทันทีและเขาก็แตกสลายด้วยจิตวิญญาณของเขาอะไรเมื่อเสียงกรีดร้องดังขึ้นพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้ก็แพร่กระจายอีกครั้งโดยไม่คาดคิดจนกระทั่งพังทลายลงและทะลุจากฝ่าเท้าถึงยอดศีรษะทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็หยุดลงทันทีและร่างของบอสแห่งความมืดก็เผยแสงสีแดงจากภายในสู่ภายนอกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการระเบิดความคิดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานบางทีฉันเฉินหยวนอาจไม่โหดพอดังนั้นวันนี้ฉันจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าอะไรที่คุณไม่สามารถยั่วยุได้เชนยูอันเดินผ่านเขาและตบร่างเก่าอีกตัวหนึ่งด้วยฝ่ามือของเขา การเผาแท่นบูชาบนท้องฟ้าได้ปะทุขึ้น ช้างมังกร3 ล้านตัวกวาดผ่านด้วยพลังมหาศาล หมัดขวาสีทองสุดยอดล้อมรอบบวกกับคุณลักษณะการโจมตีที่สำคัญ2เท่า และเทพแห่งความโกลาหลความแข็งแกร่งขั้นที่4ของร่างกาย ผลักร่างของพัดของเขาตรงจุดและเปิดมันไม่มีการคร่ำครวญและไม่มีเวลาตอบสนองแม้แต่วิญญาณของพัดก็ถูกทุบพลังอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นและพื้นที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทำลายล้างพายุเฮอริเคนที่อธิบายไม่ได้ตามพัดฝ่ามือนี้ทุบเมฆสีดำที่ไม่มีที่สิ้นสุดในระยะไกลและทุบกำแพงเมืองของเมืองหันยูร่างสูงวัยทั้งสองที่เหลือเห็นพลังอันน่าตกใจปะทุขึ้นใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดด้วยความกลัวและถอยกลับ อย่างไรก็ตามพวกเขาถอยกลับและผู้คนทั้งหมดที่อยู่เบื้องล่างโคมูนซิตี้ได้ก่อให้เกิดพายุแห่งความโลภอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะคำพูดก่อนหน้าของหัวหน้าแห่งความมืดร่างมากขึ้นเรื่อยๆก้าวไปข้างหน้าหัวงูเริ่มขยับเขยื้อนมากขึ้นเฉินหยวนที่เห็นฉากนี้มองอย่างเฉยเมยและทันใดนั้นก็มาถึงมือใหญ่ที่ห้าม1 ล้านทหารร้าง100,000นายเทพโบราณ6ดาวและความหนาวเย็นก็ส่งผ่านทุกคำวันนี้โฮไอมูนซิตี้มีศพนับล้านศพและผีก็ไม่เหลือตอนที่110 Ghost Moon O Demon และหล่นฉาตา ทันใดนั้นมังกรขาวตาสีฟ้าคำรามและภายใต้ขนที่หูหนวกลอมาหายใจของมังกรที่พุ่งพล่านอย่างท่วมท้นและการทำลายล้างตามอำเภอใจก็เริ่มต้นขึ้นกษัตริย์กินกังเสด็จลงมาบนแม่น้ำห่วงคอนทหารยินก้าวออกมาและความมืดก็แผ่ขยายออกไปท้องฟ้าป่าจะระเบิดอาณาเขตของดาบอย่างสมบูรณ์ครอบคลุมท้องฟ้าและแปดถิ่นทุรกันดารและดาบก็โหมกระหน่ำเทพโบราณอมตะระดับ6ดาวเพิ่งมาถึงและเมื่อพวกเขาพุ่งขึ้นไปในอากาศและร่อนลงสู่พื้นอย่างกระทันหันเปลือกโลกที่ระเบิดออกก็ระเบิดทุบผู้คนจำนวนมากในเมืองพระจันทร์เย็นทันทีทหารที่ถูกทิ้งร้างหลายแสนนายผลักง้าวในแนวนอนร่างกายของพวกเขาเป็นอมตะ และความกดดันสีดำถูกบดขยี้ให้สังหารเป็นกลุ่มข้อห้ามนับล้านที่กำหนดโดยแบ็คแฮนด์ของเชนยูอันยังได้ผนึกท้องฟ้าเกือบทั้งหมดไว้เหนือเมืองโคมูลและเจตนาสังหารที่น่าสะพรึงกลัวก็ตกลงมาราวกับอาบน้ำในขณะนี้เมืองพระจันทร์เย็นทั้งหมดถูกโจมตีด้วยระเบิดภัยพิบัติที่คาดไม่ถึงบุรุษผู้ทรงพลังจำนวนมากที่ถูกฆ่าโดยความโลภแม้แต่ด้านของมังกรขาวที่มีตาสีฟ้าถูกลมปราณของมังกรกลืนเข้าไปโดยตรงและไม่มีที่ที่จะตายในจุดนั้นการปรากฏตัวของพลังต่อสู้อันทรงพลังอย่างกระทันหันทำให้ผู้คนในเมืองจันเย็นตกตะลึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งงูหลายหัวที่ไปถึงสวรรค์ชั้น7ในอาณาจักรควอดรูโพและใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างมากเกิดอะไรขึ้นกับพลังการต่อสู้กระทันหันเหล่านี้ปล่อยคนอื่นไปเถอะพาผู้หญิงคนนั้นไปก่อนเสียงตะโกนและคำอุทานดังขึ้นพร้อมกันแต่ก็ยังมีคนพุ่งไปที่ตำแหน่งของเฉินอยู่ในอากาศทะลุทะลวงเจตนาฆ่าและความผันผวนมากมายแต่จู่ๆเขาก็รู้สึกได้ถึงคลื่นที่ไม่มีใครเทียบได้ก่อนที่เขาจะมาที่ฝั่งของเฉินหยวน พลังคนทำให้หมดอำนาจควบและคำรามบูมทำลายล้างหมัดกลายเป็นภาพของโลกที่ร้องไห้นองเลือดครอบคลุมทุกสายตาของบุคคลนั้นในสายตาของเขาท้องฟ้ากลายเป็นหมัดสีแดงน่ากลัวที่ปกคลุมท้องฟ้าและปกคลุมดวงอาทิตย์ส่องแสงด้วยความร้อนแผดเผาแตกเป็นเสียงทั่วพื้นที่ตามถนนจนกระทั่งมาถึงเขาทันใดนั้นพลังปราณนางฟ้าแอร์ละลมก็แหลกสลายผมสีดำก็ระเหยและสลายไปใบหน้าของเขาหลุดออกจากกันและผิวของเขาก็แตกสลายและพลังของจิตวิญญาณก็บิดเบี้ยวอะไรทันทีที่เสียงกรีดร้องของความกลัวอย่างเข้มงวดดังขึ้นพวกเขาก็ถูกพลังหมัดเข้าครอบงำจนกระทั่งเกิดการระเบิดรุนแรงอีกครั้งที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกลมหมัดก็พัดผ่านและความโกลาหลก็ถือกำเนิดขึ้นครั้งหนึ่งฝุ่นก็ถูกทำลายล้างและอาณาเขตของเมืองจันเย็นที่อยู่เบื้องหลังเขาก็พังทลายลงจนกลายเป็นขยะหมัดที่น่าตกใจและน่าสะพรึงกลัวนี้ไม่เพียงทำให้ผู้คนในโคมูนซิตี้หวาดกลัวเท่านั้นแต่ใบหน้าของพวกเขาก็ดูเป็นดินและผมของพวกเขาลุกขึ้นแต่ยังรวมถึงชายร่างใหญ่2-3คนที่ซ่อนตัวอยู่ในโคมูนซิตี้อย่างแท้จริงก็ลืมตาขึ้นจากพื้นดินหน้าเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนหมัดนี้ใครมีความผันผวนเช่นนี้บ้าจริงเมื่อไหร่ที่โคมูนซิตี้โดนโจมตีแบบนี้ฉันไม่เอาผีเก่าเข้าตาหรอกมันช่างเกินควรเป็นดาราร้ายเพียงคนเดียวของฉันที่สูญเสียชื่อเสียงหรือคิดว่าฉันไม่สามารถยกมีดได้บูมบูมบูมรัศมีอันน่าสยดสยองหลายอันพุ่งออกมาจากใต้ดินของโคมูนซิตี้เมื่อความผันผวนไม่รู้จบถูกพลิกกลับพลังที่น่าสะพรึงกลัวได้กวาดล้างโลกการปรากฏตัวของพวกเขาทำให้ทั้งเมืองจันเย็นรู้สึกหวาดกลัวและบางคนถึงกับพูดอย่างไม่เชื่อมันเป็นผีเก่าและดาวผีออร่าเป็นเหมือนรุ้งที่ทำลายพลังทั้งหมดในร่างกายและแม้กระทั่งตัดทั่วร่างกายด้วยมือใหญ่ที่ดับพลังของลมหายใจของมังกรโดยตรงและเสียงของความโกรธก้องใครกล้าทำผิดพลาดในเมืองพระจันทร์เย็นในที่ที่มองเห็นคนส่วนใหญ่ในเมืองโคมูนซิตี้ต่อต้านเจตนาฆ่าทุกรูปแบบจากผู้ใต้บังคับบัญชาของเชนยูอันอย่างเมามันและเลือดแทบจะไหลไปบนท้องฟ้าในดวงตาของพวกเขามังกรขาวจ้องเขมองงอและกรงเล็บของมังกรก็โหมกระหน่ำและมังกรก็สั่นสะท้านวันมีทหารที่ถูกทิ้งร้างนับแสนคนกำลังผลักข้ามสนามเนื้อไม่สามารถทำลายได้ที่เกินจริงไปกว่านั้นคือมีแม่น้ำน้ำพุสีเหลืองคดเคี้ยวและปกคลุมมันกระจายลมปราณของผี เมื่อมองขึ้นไปอีกครั้งข้าพเจ้าเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่บนหัวของมังกรขาวด้วยท่าทางที่เย็นชาอย่างยิ่ง ในตาของเขาพราวพรายด้วยเจตนาฆ่าอย่างเงียบๆและไม่แยแสแอร์และลมแรงพัดผมสีดำของเขากระทบกับรูปลักษณ์นี้ราวกับขุมนรกกุมอำนาจ ทันใดนั้นหลายคนได้ยินเสียงสูดอากาศเย็นที่ระดับสี่สุดขั้วฉันกล้าที่จะนำลูกน้องของเขาในเมืองพระจันทร์เย็นของฉัน ดูเหมือนว่าหลังเวทีของคุณค่อนข้างยากแต่ผีเก่าของฉันไม่กลัวประตูคุกเมื่อไหร่จะเป็นตาของคุณที่จะเป็นเกรงใจ หลังจากพูดคำหนึ่งไปวิญญาณเก่าของโกสมูนก็ลุกเป็นไฟโหมกระหน่ำไปทั่วท้องฟ้าก้าวออกไประลอกคลื่นและระเบิดพลังที่คาดไม่ถึงกลายเป็นเท้าข้างเดียวและกระแทกใส่เชนอยู่อัน ทันใดนั้นโลกก็กลายเป็นเส้นตรงผีเก่าก็หายไปและกลายเป็นกุยรอบๆที่มีบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัว บูมเตะข้ามข้างหน้าเฉินหยวนตกใจพื้นที่และแตกพายุเฮอริเคนกวาดล้างขยะทั้งหมด และแรงสั่นสะเทือนพื้นดินด้านล่างทำให้ผู้คนจำนวนมากในเมืองจันเย็นจะอาเจียนเป็นเลือดและบินคว่ำหน้าของพวกเขาจ้องมองด้วยความตกใจ แต่ในสายตาของพวกเขามีฉากที่น่าตกใจยิ่งกว่าปรากฏขึ้น เมื่อยืนอยู่บนหัวของมังกรขาวตาสีฟ้าใบหน้าของเฉินหยวนพราวพรายด้วยรูปลักษณ์ที่ไม่อาจเข้าถึงได้ เขาจับเท้าของปีศาจเท่ากี่ด้วยมือใหญ่และเส้นสีดำบนข้อมือของเขาเริ่มบิดและปีนอย่างลึกลับและค่อยๆควบแน่นไปข้างหลังเขาเงาขนาดใหญ่ของแท่นบูชานางฟ้านอกจากนี้ยังมีดวงตาคู่หนึ่งของพระเจ้าและปีศาจเปิดและปิดบนท้องฟ้าเหนือเงาของแท่นบูชานางฟ้าทำให้เฉินหยวนพลังที่คาดเดาไม่ได้พุ่งทะยานไปทั่วร่างกายของเขา คุณเห็นได้ชัดว่าปีศาจเฒ่ากุ้ยเยว่ไม่คาดคิดว่าเจตนาสังหารอันน่าสยดสยองของเขาซึ่งเพียงพอแล้วที่จะเตะสวรรค์ที่9ในอาณาจักรควอดรูโพให้ตายถูกเฉินหยวนจับไว้ สิ่งที่ทำให้เขาเยือกเย็นขึ้นอีกหน่อยก็คือความปั่นป่วนที่เกิดจากมือใหญ่นั้นช่างอย่างรู้ราวกับโลกที่โกลาหล เมื่อมองดูเงาของแท่นบูชานางฟ้าที่อยู่ข้างหลังเขามีจักรพรรดิที่อธิบายไม่ถูกค่อยๆแพร่กระจายไป ดวงตาที่ควบแน่นของเทพเจ้าและปีศาจนั้นยิ่งเฉยเมยอย่างไร้ความปราณี เขาเข้าใจพลังของหมัดได้ไม่นานเห็นได้ชัดว่านี่คือเทียนยีโนที่มีร่างกายที่ไม่อาจจินตนาการได้ มีแท่นบูชานางฟ้าที่มีชื่อและแท่นบูชานางฟ้าที่มีชื่อนี้แท้จริงแล้วคือจักรพรรดิคุณไปขโมยมากี่ตัวที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเฉินหยวนของฉันแต่ฉันแค่จับหัวน้องสาวของฉัน เฉินหยวนมองเขาอย่างว่างเปล่าและช้างมังกร3 ล้านตัวที่ควบแน่นด้วยมืออันใหญ่โตของเขาเริ่มช้าๆแท่นบูชาอมตะฟินอจี้พุ่งออกมาจากพลังดั้งเดิมทำให้มือใหญ่ของเฉินหยวนผันแปรกฎแห่งการทำลายล้าง ในขณะนี้โอเดมอนกี่รู้สึกกระวนกระวายใจเล็กน้อยในใจ เขาต้องการจะยกเท้ากลับแต่พบว่าใช้พลังเท่าไรก็ยังไม่ขยับ กระทันหันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาจากด้านข้างเขย่าคลื่นจำนวนมากถือปืนดาวร้ายและแทงคิ้วของเฉินหยวนตรงจุด บูม ขอบแอร์ตกออกพายุกระแทกและจิตสังหารอันน่ากลัวก็ตกลงบนหลังมังกรขาวตาสีฟ้าทั้งตัว ในจุดนั้นความตกใจหลักของอามาเตราซือถูกอาเจียนออกมาด้วยเลือดและแท่นบูชานางฟ้าชื่อนั้นก็สั่นสะท้าน พี่ชาย จิตใจของเชลูโอลีกระชับขึ้นทันใดเกือบจะรีบเร่งแต่ห่วงไทอันยีทางซ้ายและขวาได้รับการปกป้องอย่างเร่งรีบเพราะอีกด้านหนึ่งของพวกเขามีร่างที่โดดเด่นของเมืองโคมูล สิ่งที่ทำให้เกิดความโกลาหลทั่วทั้งเมืองพระจันทร์เย็นเพราะสิ่งที่ฉันพูดเดิมทีเป็นเด็กผู้หญิงที่มีอากาศเป็นนางฟ้าฟีนิกซ์ชายผู้นั้นเลียริมฝีปากสีแดงสดของเขาและดวงตาของเขาแสดงความโลภอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณกล้าที่จะย้ายเธอ ลองดูไหม ทันใดนั้นประโยคเช่นความเย็นใต้จิ๋วโหยก็ตกลงมาที่หูของเขา เฉินหยวนค่อยๆหันหัวของเขาและหัวหอกของดาวปีศาจที่แทงตรงกลางคิ้วของเขาก็ระเบิดเป็นชุดของเปลวไฟ จากนั้นก็แตกเป็นชิ้นๆ